สวัสดีครับ ต่อด้วย ID นี้นะครับ ราคา 7,200 บาทนะครับ 7,200 บาทนะครับ ดูที่ปืนเลยนะครับ นี่ R ทั้งหมด 35 กระบอก AK M16 มี M16 เลเวล 1 นะครับ น้ำแข็งเลเวล 5 นะ 7,200 นะครับ อันนี้เลเวล 1 นะครับ เดี๋ยวผมจดมาสักหน่อย 511 อันนี้เลเวล 1 อีกนะครับ ก็หลักๆก็จะได้ น้ำแข็งเลเวล 5 นะครับ 7,000 แล้วกัน ถ้วนๆ 7,200 เลขมันแปลงๆอะ ของประมาณนี้นะ ลดอะไรประมาณนี้นะครับผม ชุดนะครับ เซ็ตก็พอมีนะ หมวก ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ถ้าถูกใจอยากได้อะไรเพิ่มเติมแชทมานะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาดูให้อีกทีนะ ถ้าผ่าน ข้ามอะไรไป ก็คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าได้นี่ด้วยครับ ได้ไอตัวนี้ ไอตัวละครน่ะ เนี่ย มันปลดครบ 5 อันเลยครับเนี่ย 7,000 นะครับ ไปดูฉายาหน่อยอะ เดี๋ยว ไม่กดแล้วเป็นงี้ว่ะ ฉายาประมาณนี้ 7,000นะ ใครสนใจ มาจัดไปครับ อ่ะ หน้าโชว์รูม ก็จะประมาณนี้ เพราะนั้นปืนอื่นก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็คือหลักๆได้เลเวล 5 กับตัวละครปลด 5 ตัวนะ โอเค ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม